Happy Birthday พีพีค่ะ
ขอบคุณครับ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  ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
Happy Birthday ครับพีพี
ขอบคุณครับ
อ่ะพีพีอย่าไปเลย
ขอให้พี่ๆทุกคนแบบว่าปังๆเออ
อ่าแต่ชีวิตของพี่ก็ปังมาตลอด
ไม่รู้แต่ว่ารู้ว่าวันเนี้ย we are worth it
เออ
มัน
ของเรายังไงบ้างจ๊ะพี่บี
มันเกิดมันเกิดปีนี้เป็นไงบ้างพี่
วันเกิดปีนี้เหรอครับผมก็ ยี่สิบห้า แล้ว
ยี่สิบห้าคือเบญจเพสเลยนะ
เบญจเพส แต่ว่าดีที่มีคนอยู่ข้างกาย
ใคร
ทีมที่ดี
อ๋อ
จะพาเราผ่านเบญจเพสไปได้
เออ
เบญจเพสสำหรับพีพีกังมีความกังวลไหมเอาจริง
ก็พี่ว่าไม่กังวลนะครับผมจริงๆพี่ว่ามันเป็นจังหวะชีวิตแหละครับผมพี่ว่าในชีวิตมันก็จะมีเรื่องที่ดีแล้วมันก็จะมีเรื่องที่ไม่ดีมันก็จะปะปนไปอย่างเงี้ยตลอดไปครับผมไม่ว่าจะแค่อายุ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เชื่อว่าแบบถ้าเรามีสติแล้วเราก็เอ่อตั้งใจทำในสิ่งที่เราอยากทำคิดดีทำดีอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าเราก็จะผ่านเอ่อช่วงเวลาร้ายๆไปได้ครับผม
แล้วไปหมู่หรือยัง
ฮะ
ๆมีระวัง
มีระวังไหม
มีระวังไหม ระวังคนใกล้ตัว
เอาอีกแล้ว
เอาเรา
ถ่ายชี้
ไม่มีไม่มี
อ๋อ
ไม่มีคนนี้
เออพี่บีอีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ
แล้วไปไป
จริงอย่างอย่างผู้ใหญ่ที่บ้านมีความกังวลไหมเรามีผู้ใหญ่อาจจะมีความกังวลว่าเราเราเป็นคนรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงๆแบบเหมือนคุณพ่อคุณไม่ได้
แล้วหรือว่าต้องมีมูเสริม
ต้องมีมู
เออ
ไม่ค่อยไม่ค่อยได้มูเลยครับผมแต่ว่าอาจจะมีทำบุญบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่าวันเกิดก็ไปทำบุญมาเหมือนกันครับ
ปีนี้ได้ซื้อของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมพี่
อ๋อ
ก็เออไม่ได้ซื้อซื้อซื้อไปปีที่แล้วแต่ว่าเพิ่งได้ปีนี้
หรือใครซื้อให้
ซื้อให้
ซื้อรถไปเพิ่งซื้อรถไป
โอ้
อ่าเพิ่งได้ปีนี้
เพิ่งได้ปีนี้
สปอร์ตตามใครหรือเปล่า
รถไม่รู้พี่ พี่ต้องมีรถไง
อ๋อ
เพราะว่าเขาแบบเดี๋ยวเขาจะมาขิงพี่ไม่ได้
เอา แล้วเขาช่วยเลือกไหมเขาแนะนำหรือเปล่า
เขาก็จะแนะนำในรุ่นที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าของงี้มันอยู่ที่
อ่า แล้ว
character ตัวเองมากกว่า
แล้วเราตามใจเขาไหม
เราตามใจเขาเรื่องอื่นไงอ่า
เอา
เรื่องรถนี่เชื่อเขาไหม
ครับ เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง
เออ
อันนี้อันนี้ได้ได้ได้รับรถรับรถยังรับรถยัง
รับมาแล้วครับผมเขาบอกให้พี่ซื้อรถสีชมพูอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
พี่ก็งงอ่ะพี่
เขาไปด้วยไหมวันที่รับเขาไปด้วยนั่งนั่ง
แต่ถูก
ไม่ได้ไปครับผมก็ให้เนี่ยให้พี่บีไปรับ
ที่มีอะไรเลย
อะไรก็มี
อ่ะแต่หลายหลายคนโฟกัสถุงสีฟ้า
อะไรก็ดี
ถุงสีฟ้า
มันคือ
ถุงอะไรอ่ะพี่จำไม่ได้เลยอ่ะ
เอา
อะไรนะครับ คืออะไรมันไม่สำคัญอยู่ที่ว่าแบบเขามาในวันสำคัญของเรามากกว่าเอ้ย
โอ้ ยน้ำตาจะไหลเขาบอกอะไรเขาบอกอะไรเราตอนตีสาม
อะไรนะครับ
คอนคอนเซ็ปต์ต้องมาตีสามทุกปีเลยเหรอ
เขาบอกอะไรเรา
เขาก็บอกว่ามีความสุขมากๆครับผมเขาทำเขาเพิ่งทำงานเสร็จครับเพิ่งงาน
เออ
late พอดีเขาก็เลยแบบมาสายนิดนึง
ก็คือเราเปิดพร้อมเปิดให้เขาตลอดเวลาเลยเหรอเขามากี่โมงเรา
บ้าล่ะ
เออมาเออ
ก็พร้อมเปิด
เขาเตรียมกับนี่มาหมดแล้ว
อ๋อ
หนูบอกแล้วไงต้องระวังคนใกล้ตัวแอบมาเปิดบ้านหนู
อ๋อ เออ เออ
อ๋อ
แต่แต่ costume เราก็คล้ายๆกันทุกปีเลยนะ
หมายถึงเอาวันเกิดใช่ไหมครับ
มันเกิด
ชุดนอน
เออ
ก็ตั้งใจแบบว่าก็เขาอยากเซอร์ไพรส์ก็เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ได้คาดหวังแล้วแบบเออต้องมาทุกปีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า
ก็กะว่าอาบน้ำแต่งตัวนอนแล้วไง
ไม่ได้แต่งหน้าเลย
แต่ว่า ไม่แต่งหน้าแต่ว่าทา L'Oreal Paris นิดหน่อย
โอ้โหเก่งมา
เก่งมาก
เก่งมาก
โมโมเมนต์เราเนาะแบบน่ารักตลอดเลยคู่เรา
ก็เออนะใช่
ครับผมก็ดีใจครับดีใจที่แบบว่าไม่ว่าผ่านไปกี่ปีอะไรเงี้ยเขาก็ยังมาเหมือนเดิมครับผมก็มีเซอร์ไพรส์ทุกปีอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณเขาละกันครับผมที่ที่อยู่ข้างๆคอย support กันมากกว่าครับอืม
โปรเจกต์ของแฟนคลับก็ชุดใหญ่ไฟกระพริบเหมือนกันปีนี้ไฟกระพริบของจริงด้วยนะ
เยอะมาก ใช่ครับผมเยอะมากๆครับเหมือนมันจะเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกปีเลยก็งงเหมือนกันครับผมแล้วก็ดีใจมากๆครับที่ทุกๆครั้งแบบว่าเหมือนพอวันเกิดเราอย่างเงี้ยมันเป็นวันสำคัญของเราแฟนคลับก็ให้คุณค่ากับสิ่งนี้ด้วยครับผมก็ขอบคุณทุกคนละกันครับผมที่ที่แบบว่าทำโปรเจกต์น่ารักน่ารักให้พีไม่ว่าจะเป็นที่ต่างประเทศหรือว่าในประเทศนะครับผมแล้วก็เงินทั้งหมดที่ได้มาอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังแบบว่านั่งแกะกันอยู่เพราะว่าค่อนข้างจะแบบ ยุ่งยากนิดนึงเพราะบางอันมันเป็นดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็นั่งแกะกันอยู่ก็แกะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาเงินทั้งหมดก็ไปบริจาคครับ
โอ้ตั้งใจจะไปบริจาคที่ไหนยังไงพีสำหรับเงินที่ได้
ก็ปีที่แล้วไปบริจาคโรงพยาบาลนะครับผมเดี๋ยวปีนี้ก็เดี๋ยวลองหาโครงการที่มันน่าสนใจดูครับผมก็เดี๋ยวจะเอาเงินทั้งหมดเลยครับไปบริจาคครับ
โอ้เยอะนะลูก
เออเป็นจำนวนที่มากเลยนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ครั้งครั้งก่อนเท่าครั้งก่อนเท่าไหร่นะ
เมื่อก่อนหลายเป็นล้าน
ไม่รู้จะไม่ได้เลย ครั้งก่อนประมาณหนึ่งล้านบาทครับ
ล้านใช่
เออ โอ้ครั้งนี้ก็น่าจะเยอะกว่านี้นะ
โอเค
เออ